ใส่ตรงนี้ อ่ะ หมุนหมุนทีนี้หมุนหมุน นี่ มาหากันแล้ว บ๊ายบาย อ่ะ พี่เพชรหมุนตรงนี้ พี่เพชรหมุน <laughs> เอา อ้าย อาบน้ำแล้วแล้ว ว่าหันหอบรูปอ้ายออกมาอ้างเขาแหม อาด อาด ย่านแต่เขาบ่ฮู้จัก อ่ะ หมุนหมุน นี่ไง เอาใส่ตรงนี้ ตึ้งหนึ่ง ตึ้งหนึ่ง อ่ะ หมุนทีนี้ เออ หมุนกัน ฮะ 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 <laughs> อีแม่ หัวย่าแหม หัวย่าแตนแหม <laughs> ฟักบัวยัง เออ วะ อุ้ย อาย่าสวยไหม ดูผมย่า ผมย่า เอาพี่เพชรปักให้พี่มาหน่อยเร็ว ปักให้พี่มาหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย เอ้ยจิ ลิง ลิง ลิงร้องไง ลิงร้องไงพี่เพชร ลิงร้องไงพี่พลอย ลิง ลิง เอากอดกอดกอด โอเค ยิง เอ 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 อ๋อ หมาร้องไง หมาร้องไงพี่พลอย โอ้โห โอ้โห แมวร้องไง เออ เนี่ยแม่เหรอ จะคล้องกิมลงไปหันมาเหรอ จ๋า จ๋า โอเค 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 เดี๋ยวทำให้ค่ะ นี่ โอ้ อ่ะ พี่พลอยเอานี่วาง ตั้งหนึ่ง เย่เย่ หยิบได้ไหม พี่พลอยหยิบได้ไหม เดี๋ยวพี่มาเทออกให้ แป๊บนึง พี่มาเทออกให้ บ่ออกเลยวะ โอเค แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นอ่ะตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง ลิงมันร้องเจี๊ยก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  มาเร็ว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 โอ้โอ้อีพ่อสิถอยรถติ มามา ขึ้นมานี่เร็ว ไรเดอร์เร็ว หนึ่งสองสาม เย้ เย้เอาไปพี่เพชรลงมาทีนี้พี่เพชรลงมา โนโนเพชร คือลงแบบนั้น เอาหนาลงเลยติลูก สวัสดีค่ะ ไอพี่พลอยพี่พลอยดูน้องเพชรทำดิไอ้น้องเพชรทำไงหนึ่งสองสาม คุณนะพี่น้องเราเล่นท่าไหมหรอ ไอทิดเพชร นี่ ไอพี่พลอยพี่พลอยทำได้ไหม เห็นไหมน้องเพชรทำน่ะเพื่อนน่ะเอ้ยน้องข่อยนางพับเพียบยิ้มหวาน เปื่อยๆอยู่ แม่นางทิดเพชรเล่าเล่นท่าพิสดาร เออต้องพัฒนา อุ้ย โนโนโนไม่โยนค่ะพี่พลอยไม่โยนมันจะโดนน้องนะลูก พี่พลอยมาแล้วอ่ะพี่เพชรวิ่งวิ่งเลยพี่พลอยมาแล้วพี่เพชรวิ่ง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  โนโนพี่เพชรไปทางใหม่ <laughs> ทิดเพชรโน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  โอ้นั่นนั่นนั่น